ดีพี่น้องเอ๋ยสวัสดีทุกท่านมื้อนี้มากับพอเด้อทั้งหลังเด้อทั้งหลังพอสบายดีพอ
สบายสบายดีสบายดี
<laughs> มื้อนี้พอฮู้บ่ว่าเฮาอยู่ในถนนเส้นใด
พอแล้วจักจะไหนวะ
<laughs> ด้านหน้าพี่น้องเอ้ยด้านหน้า
ได้ไหนเนาะ
เออมื้อนี้ก็ที่ว่าพาพอมาบนถนนทางด่วนนี่พอเอ้ย
ทางด่วนวัน
มื้อมื้อมื้อก่อนเฮาไปทางด่วนอยู่ในเมืองสามสันสี่สันพอพาเมืองมื้อนี้พาพอมาเบิ่งทางด่วนที่เป็นทางด่วนรอบเมืองนี่พออันนี้คือวงแหวนเขาเอิ้นว่า วงแหวนเอาง่ายๆนะพอ
เออ เออ แต่ว่า
แม่นก็เอาง่ายๆไปพอแล้วเข้าใจเลยก็ว่าทางนี้แหละเฮาสิไปบ้านเฮาได้พอ
สบายแล้ว
เขาเอิ้นว่าทางด่วนกาญจนาฝั่งตะวันตกหมายเลขเก้าเชื่อมต่อกับฝั่งตะวันเอ้ยอันนี้ฝั่งตะวันออกพี่น้องเอ้ยขอโทษขออภัยฮะแต่แลนออกไปทางบ้านเท่าไหร่ได้พอเอ้ยไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหนึ่งแล้วก็ไปเชื่อมต่อหมายเลขสองมิตรภาพไปทางพุ่นแหละ หนองคาย
ทางทางลงค่ายวันนี้ผมไปทางโคราชได้เนาะ
บ่อันนี้สิไปเชื่อมถ้าไผสิไปโคราชก็ออกทางนี้พอ เพราะว่าถ้าเขาไปในเมืองน่ะมันสิเป็นรถติดอันนี้เป็นวงแหวนรอบเมืองเพื่อจะมุ่งหน้าไป ทางภาคอีสานพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย พอเอ้ยก็ถือว่าเราจะไป อีสานได้ อ้าว
อันนี้เป็นสะพานลอยคนยางเลยเนาะ
แม่นพอนี่สะพานลอยคนยางข้าม
ทางรถจักร เป็นทางรถจักร
บ่แม่นรถคนอย่างเดียวเด้พอเอ้ย
เห็นอยู่เลยรถจักร
จะเบิ่งที่ทางกว้างเหรอพอ
เออแม่นแล้วหนึ่ง หนึ่งเลนสองเลนสามเลนสี่เลน
สี่เลน อืม
รวมแล้วเป็นแปดเลนซ้ายขวา
นั่นแหละเป็นแปดเลน <laughs> อันนี้ก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยพอเอ้ยก็อยากให้พอเลยมาเบิ่งนะเพื่อเป็น
สิบเลนไปแล้วไว้มันธรรมดาเลย
เป็นวิทยาทานในการเบิ่งนะพลอยด้านหน้าให้หน่อย
เบื้องซ้ายเบื้องขวานี่เป็นทางเขาเนาะ เบื้องเบื้องซ้ายทางออก
ใส่
เบื้องซ้ายแล้วไปเลยเส้นใต้เนาะ
เอาไปทางซ้าย
เออ
เออพอพวกพวกมาไล่นี่ก็คนละข้างกันกับบ้านเนาะ
ทางออก ว่าคนละทางอันนี้เลย
ไปฝั่งไทยก็เป็นพวงมาลัยข้างขวา ฝั่งลาวเป็นพวงมาลัยข้างซ้ายแล้วก็แล่นไปทางซ้ายเวลาแซงก็แซงขวา
ขวา
มาทางแซงซ้ายแซงขวาพอ
ฮะ
มาทางแซงซ้ายหรือแซงขวา
บ้านเฮาก็แซงแซงขวาเลยบ้านเฮา
แต่พวงมาลัยอยู่ซ้าย
บ่แม่น บ้านเฮาเนาะ
บ้านเฮาแซงขวาหรือแซงซ้าย
แซงขวาเดียว
แซงขวาแต่พวงมาลัยอยู่ซ้ายเนาะ
เออ
อ๋อ จะเบิ่งแต่ทางกว้างขวางขนาดเลยพอ
เออ
สะดวกสบายในการเดินทาง
นี่หลงคนแล้วก็บ่จักเลยบ่จือ เอาไปเขาจะใส่แล้วไทยคนคนไทยเขาลาวคือกันนะเขาก็หลงคือกันบางเวลา
มีป้ายบอกทางพร้อมเด้
เออพอแล้วลงลงเลดแลนน่ะนะ
นี่พอถ้าเขาสิไปชลบุรีนะถ้าเขาใส่ทางด่วนหมายเลขเจ็ดเนี่ยพอ
เออโง่เหนือโง่ใต้
มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ด ออกไปทางซ้าย
โง่ซ้ายที่เพราะว่า
นะ ฮะ
โง่ซ้ายเพราะว่า
อะไรกันนะพออะไรก่อนนะ
โง่ซ้ายที่เลี้ยวซ้าย
อ๋อมาทางอื่นโง่ซ้าย
เออเลี้ยวซ้าย
อ๋อมาทางโค้งเนี่ย
ทางโค้งกับทางโค้งคือกันนี่แหละทางโค้ง
อ๋อบัดเบี่ยงซ้ายเดี๋ยวพอ
ฮะ
เบี่ยงซ้ายนะ
ซ้ายก็ก็ซ้ายเลยนะ
ขวาเดี๋ย
ไปขวาเลยนะ
ไปขวา
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เอี้ยวหรือเลี้ยว
เลี้ยวตัวล้อเลยเลี้ยว
อ๋อล่อเลี้ยว
เออ เลี้ยวคือโง่นะโง่ครับคือ
เจ้าเห็นเนี่ยพอจะเห็นจากกับเราอ่าสู่หมู่จะฟังนะว่าจะไม่เห็นแล้ว เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ เดินทางไปใช้กับมาสะดวกสบาย ก็ถือว่าบ่ได้เลวร้ายอย่างที่ คนกล่าวขานนะพอเนาะ เฮามาเฮาไปใช้ก็ได้ถ้าเฮามาถูกต้องตามกฎหมาย นี่เด้พอดันทางหน้าพอเอ้ยทางหน้าก็สิไปสุวรรณภูมิได้เด้พอเอ้ยสนามบินหนองงูเห่าหรือว่าสนามบินสุวรรณภูมิเจ้าน่าจะได้เบิ่งทางโทรทัศน์เด้
เออเอาก็ไปเทื่อนึง
ทางซ้าย
สนามบินก็ไปเทื่อนึงแล้ว
อ่า แล้วก็ออกไปทางชลบุรีได้เด้พอ
เออ
ไปพุ่นแหละสิ้นสุดอยู่ที่บ้านฉางระยองพุ่นเด้พอเอ้ยไปทางด่วนหมายเลขเจ็ดนะ ทางด่วนชลบุรีสายใหม่ออกไปลาดกระบังได้ออกไปพระโขนงจะได้เบิ่งข่าวว่าอยู่ลาดกระบังมันจะมีสะพานถล่มเนี่ยนะ
เออกับเบิ่งไปกันแล้วเบิ่งในโฆษณายังไปกันแล้ว
อ่า
ในโทรทัศน์
ก็ได้เห็นในโทรทัศน์สมันบ่
แล้วแต่เขาก็บ่จักกินเขาเขาเห็นแผนแผนที่ มันจะมีแผนที่เบิ่งเป็นแต่ก็เคยมาจังจักเบิ่งจักเป็นไหนจักจัก
เออ
เออแล้วตัวนั้นไม่ยังตัวนั้น
ตัวใดพอ
ทางรถไฟบ่
แม่นแม่นทางรถไฟฟ้าเฮ้ยทางรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์นะพอที่ออกมาจากพญาไทนะพอกรุงเทพนะพอ ออกมาจากพญาไทไปแถวๆ บี ที เอส นะพอ
เออ
ที่เอามาจาก แถว เอ็ม บี เค หมดแล้วออกมาเลยจะเป็นของสนามบินหนองงูเห่าสนามบินสุวรรณภูมิหมดเลยพอ
เออ
นี่เพิ่นว่าแอร์พอร์ตลิงก์
ยาว ยาวใหญ่ สูง
อ๋อเนี่ยทางหน้าก็เป็นทางโค้งที่จะออกมาจากทางด่วนหมายเลขเจ็ด มอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดที่มาจากชลบุรีพอแล้วก็มาเชื่อมต่อกับถนนกาญจนาหมายเลขเก้าตัวนี้ได้พอขึ้นมากาญจนาเด้อถนนเส้นนี้เด้อ แล้วก็ออกไปเลยชลบุรีออก ไปพุ่นแหละด่านเก็บเงินถามทับช้าง แล้วก็ไปพุ่นแหละออกไป อ่าถนนรังสิตนครนายกได้พุ่นแหละ คุณจะมองที่จักเล่นจะมาพุ่น
สี่เลน
ฮะ
สี่สามเลนเนาะสี่
สามเล่นสี่เล่นเลยป่ะ
สามสามเลนสี่เลนเนาะ แต่
นี่พอนี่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 
มันเส้นทางรถไฟเนาะบ่แม่นเนาะ
อ๋อด้านบนมันเป็นเส้นทางรถไฟด้านบนนะ เป็นเส้นทางที่เป็นทางข้าม ข้ามทางอ่า ทางด่วนนี่แหละพ่อเอ้ย อ่าเพื่อจะไปเสรีไทยไปรามคำแหงไปเขาทางด่วนที่จะเป็นทางด่วนกาญจนาเอ้ยทางด่วนอ่า พระรามเก้าพระรามเก้าอะไรกับทางด่วนอันนั้นนะแจ้งวัฒนะทางนั้น ตัวนี้เรียกพอตัวนี้เรียกพอจะเคยเห็นอยู่ป่ะตัวนี้ <laughs> อ้าวไอ้โทรทัศน์เขาบริถ่ายทอดให้เบิ่งบ่
บ่แล้วบ่เคยเราเว้ย ว่าอยากจะขอแล้วบ่เข้าใจเลย
ฮะ
บ่เข้าใจแล้วเฮาบ่ได้อธิบายเฮาต้อง
อ๋ออันนี้ก็เป็นช่อง อ่าเคลื่อนมา เอ็ม โฟร์ นะพอ เป็นแบบรถที่ลงทะเบียนแล้วก็แล่นเข้าไปเลยนะบ่ต้องเสียเงินสดจังซี่ นี่คือ อ่า ช่อง เอ็ม โฟร์ ที่เพิ่นเอิ้นเดี๋ยวขอจะลองแล่นเข้าไปให้เบิ่งทางด้านซ้ายก็สิไปทางรามคำแหง ไปเสรีไทยจะน่าจะเคยได้ยินอยู่เนาะในโทรทัศน์เนาะ โอ้จะเบิ่งที่ไหนพอเนี่ยทางบ่ธรรมดาเด้
เออแม่แล้ว
กว้างขวางเอาจะเหลือเห็นยังไงในทางเนี่ยเอา
บ่เห็นตลอดนะเนี่ยค่ะ
เห็นแต่รถ <laughs>
บ่เห็นคนยางแล้วสนใจคนยาง
จะเห็น
ยังบ่เห็น
จะเห็นความเจริญของเขาเนี่ยบ่
แม่แล้วมันก็ต้องมีคนแต่ว่าบ่มี
<laughs> นี่เลยพุ่นน่ะป้ายบอกทางก็ชัดเจนมึงเนี่ยพอ เส้นทางก็แบบตาเขาก็เลี้ยวเห็นช่องไผช่องมันนี่ นะทางกว้างขวางทางนี้ก็ถือว่าเป็นทางที่สำคัญเลยแหละ อันนี้คือด่านนี่คือด่านทับช้างสื่อนะพ่อเด้อ
ไอ้เราดูกูเลย
นี่คือทาง เอ็ม โฟร์ เอ้ยนี่คือด่านทับช้าง ช่วงนาเทศกาลไม่ว่าจะเป็นปีใหม่หรือว่า อ่าสงกรานต์เพิ่นจะให้เปิดแลนฟรีได้พอเนี่ย
หน้าสีเหลืองนี่เนาะ
อ่าช่องนี่แหละเพิ่นบ่มีบ่มีการเก็บเงินในช่วงสงกรานต์ช่วงปีใหม่จังซี่ เพิ่นจะให้ประชาชนแลนฟรี นี่คือทางของประเทศไทยโว้พี่น้องเอ๋ย
ขึ้นป้ายเหลืองมายังไง
นั่นทางนานาเพิ่นขึ้นไปเรื่องว่าการจราจรหลีกเลี่ยง ไม่ชำระค่าผ่านทางเป็นความผิดทางอาญามีโทษปรับสิบเท่าเลยพอ
ผ่านมาเนาะ
จุดที่ผ่านมานี่ถามบ่บ่จ่ายเงินนะ
บ่เห็นรถไฟแล่นมาใหม่เนาะ
ยังบ่ทันเห็นเฮากับบังเอิญบ่ทันเห็นรถแล่นไฟแล่นผ่านพอดีเลย
มันบ่เป็นทางมันเนาะ
กติทางเพิ่นสิแล่นมาเป็นช่วงเวลาของเพิ่นเด้พ่อเอ้ย
แล้ว
ช่วงเวลาที่เพิ่นแล่นผ่านของเพิ่นก็สิมีช่วงไฟช่วงมันนะ โอ้ตรงนี้เป็นทางรถไฟอีหยังเนาะเนี่ย
แม่นบ่ทางรถไฟบ่เลย
แม่ทางรถไฟรอฟอรอฟมนี่ รถไฟฟ้าระหว่างเมืองมั้งเนี่ย <laughs> เป็นบ่ นี่คือเส้นทางที่จะออกไปรามอินทราได้พอทางนี้ มินบุรีรามอินทราลำลูกกาบางปะอินตรงไป
ออกไปทางวัดออกไปทางหาวัด
นี่แหละคือยังไงจะได้เห็นเส้นทางของเมืองไทยเวลาข่อยมาเนาะข่อยได้เห็นข่อยได้หยังข่อยก็คิดฮอดเจ้านะจะนำมาเห็นนำว่า เส้นทางของเมืองไทยเขาเป็นจังได เขาสะดวกสบายขนาดใดนะ ให้การเดินทางของประชาชนสะดวกสบาย บ้านเฮาตอนหน้าไปก็ต้องมีนะ
มีแต่คนเราหลาย
ต้องมี มีแต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันจำเป็น รถยังบ่ทันหลายเนาะพอ
คนเฮาก็น้อย ทางเขาก็บ่ดี
ทางก็พอดี
ไปเห็นฝรั่งแหน่ฝรั่งมา
<laughs> ฝรั่งมักอ่าแบบว่า
คือก็พาไปแล้ว
อ่าแบบแบบแบบสมบุกสมบันนะฝรั่งเนาะ
เออมาครับ
มักการผจญมักการผจญภัยฝรั่งอะไร
ไปแหนไป ไปขี่
โอ้นี่แหละพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้พาพ่อกับแม่นะ มาเบิ่งนะมาเบิ่งทางด่วนของประเทศไทย ก็ถือว่า เป็นการเปิดหูเปิดตาอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เคยเห็นแต่เขาเล่าแม่นบ่พ่อ เคยเห็นแต่เขาเล่าเคยเห็นแต่เขาเว้าเคยเห็นแต่โทรทัศน์
อะไรก็มาเขาเราสู่ฟังคือกันก็มาโบแล้วมาก็เออไปเสร็จแล้วบ่ได้เห็น
บ่ได้เห็นนะ
เบิ่งโทรทัศน์มันก็บอกได้ไปสั่นแหละ
ไม่ได้โทรทัศ
โอ้รถหน่อยมันใส่สัง
นะ
มันใส่สังกันในรถ
ใส่
รถหน่อยก็นี่นะ
รถพุ่มพ่วง รถขายของนะขายกับข้าวนะพอ
โอ้ขายของแม่นพี่น้อง
ขายกับข้าวที่บนเขาตามหมู่บ้านกับข้าวจะกับข้าวที่เรากินตาม หมู่บ้านนะพอ
มันก็สบายจังหนึ่งนะมันก็สม บ้านเฮาเนี่ยบ่ได้มีของกินแล้วเลยมันของแย่มันถึงนี่แล้วของมาขาย
เป็นอย่างไร เอา
เขาคือ เดี๋ยวพอดีโอ้คนเหลือใจมันว่าบอกปากมัน
เอาอีกแล้ว
นี่เด้พอนี่เด้พอ
แล้วมาไหนในกล่องเขาในกล่องไม่เคย
นี่เด้พอนี่เด้พอ
เด้อ
อ่า คือเอาไงความสะอาดของถนนจากเมืองที่ละ
เอองามเนาะงาม
มันแบบว่ามันสะอาดหูสะอาดตา
อ่าเรียกว่า
แล้วใส่
บ่มีขยะ
ขาวสะอาดตา
มันเป็นน้ำทุกคนได้อาสาช่วยกันแล้วมันก็เป็นซี่
<laughs> กะ
งามได้
กะอยู่ในความรับผิดชอบของทุกคนนะพอเนาะ ซอยกันรักษา
คือ มันถือกันว่ากันอ่า
ฮะ
บ่เอาไปบ่ได้เนาะ
มองไหน
เอา
ไปกรุงเทพนะ
เอามามาไปเลยเอามาเอามาขอนแก่นนั่นเอง
ก็ถามว่าขอนแก่นก็ถือว่าเขาว่าถนนเส้นนี้เพื่อจะเลี่ยงเมืองนะพอนะมันมันเป็นหลายหลายทางเนี่ย
วัน
ไปทางหมายเลขเก้าฝั่งตะวันตกก็ได้เด้
วันเขาสกัดหินนั่นนะ
มองเขาสกัดหิน
เออ
อ๋ออันนั้นอยู่พูนยูซีคิว
ที่ไม้ไหน ที่ไม้
ยูซีคิวโคราชพุ่นพ่อเอ้ย
โอ้ยังไกลเนาะโคราชเนาะ
ทางกายที่ว่าออกไปตั้งหลายกิโลสองร้อยกิโลพุ่นประมาณนั่นแหละ
ครับ
นี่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 จะเบิ่งนี่พอนี่ถ้าจะมาเมื่อกี้จะเห็นทางรถไฟไฟฟ้าจากทางแล้ว
เห็นสองเจ็ดเด้
สองเส้นนี่เส้นที่สามเด้ นี่คือรถไฟฟ้า
ไปทาง
นะ สายสีม่วงนะ นี่คล้ายๆกับสายสีเหลืองนี่พี่น้องเอ้ย นี่คือลาดอินทราเพราะข้างล่างนี่เป็นถนนลาดอินทราเลยทางลุมนี่ด้านขวามือก็เป็นเอ่อแฟชั่นไอแลนด์นะถนนลาดอินทราโอ้ยบอกผิดบอกถึงจะบาโบก็ได้ <laughs> มันนี่ก็ถือว่าภาพพอมาเนี่ยก็บอกผิดบอกถึงแน่ตื่นตกตื่นเต้นแน่พี่น้องเอ๋ยนะ ยังไงพ่อเพิ่นเห็นน้ำแต่ว่าเพิ่นอาจจะบ่ฮู้หรอกว่า ถนนเป็นเส้นไหนเป็นเส้นไหนเนาะจะฮู้บ่พ่อ <laughs> บ่ฮู้
พอแล้ว แต่ออกก็จะซอยเดี๋ยวยังบุญจือ
<laughs>
ยังยังยื้อว่าสุกอย่าง เราไม่ได้ซอยเงื่อนยังบ่จากเลย
อ๋อ ออกมาเซาเอิ้นก็ยังบ่จักว่าติ ก็อยากจะเบิ่งแล้วข้อยก็จักจักสิไปบอกจังไดอึดอัดก็อยากให้บอกแต่ว่านี่คือเป็นจังซี่เด้อนะบางคนก็อาจจะบ่เข้าใจจังซี่
เออ คือจะว่า คือแม่นี่ยังบ่เข้าใจนะ
ก็ได้บอกเป็นแนวทางว่าถ้าเมื่อบ้านนะเมื่อบ้านอาจจะได้เบิ่งในโทรทัศน์ อ๋อเส้นนี้บ่เฮาได้ไปแล้วจังซี่นะแม่
มันคือกันหมดมันหมู่บอกบ่บ่เจอบ่นั่น มันคือกันหมด
คือ คือกันหมดเนาะพ่อเนาะ
เออ
แล้วก็ถนนนี่หลายเส้นเลยพ่อ
เออ
หลายเส้นทะลุไปกันมา
เออมันมีมันมีการรับเส้นมานะ บางวันก็สามเลนมันก็บอกว่าสี่เลนก็นี่สี่เลนนี่มันนี่ สองสี่ สี่เลนก็
สี่เลนฝั่งนี้ทั้งนอกอีกสองเลนเป็นเป็นเป็นหกเลยพ่อฝั่งนู้นอีกเป็นสิบสองผุนเด
เออ
สองฝากฝั่งสิบสองเลนผุนนี้รวมกันนี่แล้วมาบีบเขาข้างหน้านี่กลายเป็นสามเลนสี่เลน
สามเลนสามเลนเป็นหกเลน สองสี่สี่เลนเลย
ซีเลน
นี่มันสิ
เออ
ผมไปเดียว
บางบางบางคนเขาเบิ่งนะเฉพาะบางคนเขาว่าเจ้ากับบ้านนอกเขาเมืองว่าซั่น
เออนั่นแหละ
ก็แนวนั้นแหละ
<laughs>
อืม
พอแล้วก็บ้านนอกอีเนาะพอแล้วเขามาแล้วก็บ่เห็นก็เกือบๆหลายสิบปี
ชนบทเท่านี้แหละ
หลายสิบปีที่ได้เบิ่งแต่ในโทรทัศน์นั่นบ่พอ
เออ
บ่ได้เบิ่งเบิ่งสื่อทีวีก็อยู่ลาวก็เบิ่งแค่ช่องไทยนำแม่เนาะ
เบิ่งเบิ่งจุดที่เขาเห็นตอนเก่าจับจุดหมายปลายทางไปเลยเส้นนี้ไปไสมาไสบ่จัก ไปทางด่วน
ก็
เขาก็เห็นอยู่เห็นแต่ทางด่วนแหละ
ทางด่วนแต่ว่าบ่ฮู้ว่าทางด่วนไปไสเนาะพ่อ
เออมันไม่ได้มีจังซั่นแนวบ่จัก ทางด่วนบ่เห็นตัวจริง
บ่จัก
อ๋อมันขึ้นตัวนั้นตัวนั้นเส้นเทิงอยู่หันเส้นลุ่มอยู่นี่เออ เส้นทางมุ่งหลอดขึ้นแล้วก็บ่เห็น
อืมก็ถือว่า
มันเที่ยงคือว่าเนี่ยมันไปถ่ายบอกว่า จนตื่นบ่แล้ว เออ
ตื่นแล้วบ่ตื่นทางใต้ดินบ่
มันทาง บ่แม่นบ่ทางเป็นบ่แม่นแต่ว่ามันมัน automatic น้ำมันออกมาเองน้ำล่ะ
โอ้
อ๋อน้ำออกมาจากห้องน้ำ
น้ำมันออกมาเองอ่า
เออ บัดเราย่างออกเรากลับออกมันก็เซา
เออ มันอยู่
แม่นมันมัน automatic มัน
เฮาเหี่ยวแล้วบ่พอ
เออเขาอย่างนั้นก็เซา
น้ำมันก็ไหลออก
เออบ่มันเข้าไปมันก็ออกไปน้ำแหละ
อ๋อ
เอา มันล้างกล้องเวลาเราถ่าย ของของของใส่ปืน
automatic บ้านพาพอไปเข้าห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
ว่า
พอเราไปเหี่ยวมัน automatic <laughs>
ทางไป เอ่อทางไป มุ่งไปหาดระว่างนะแต่ว่า
อุโมงค์อุโมงค์
วันนี้มีมีพนักงานเขามาเช็คอยู่เลย
เขาทำความสะอาดเลยบ่
เช็ค เออเช็คแล้วติดป้ายไว้
แล้วเขาก็บ่ได้แบบว่าเก็บเงินเด้
บ่
บริการฟรีห้องน้ำก็ได้
เส้นทางเป็นจั่งใด
เออป้ายสีแดงเลยเนาะ
ป้ายสีแดง
ไป เออไปทางหรอก
ไปธัญญา เจ้าการภาษาไทยออกอยู่บ่นั่นบ่พอ
อ๋อเป็นการภาษาไทยภาษาไทยมาเข้าสู่เรียนก็ใส่ภาษาไทย
อ๋อ
เรียนภาษาลาวเลยภาษาไทยไหนเรียนกัน
ก็
ภาษาแม่
ด้วยเส้นทางเจ้าก็คือสิบ่ฮู้จักเนาะดอกเนาะว่าไปไสมาไสแต่ว่าอยากให้ฮู้ว่าเส้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่จะ
บ่แล้ว เออ
เชื่อมต่อออกไปทางภาคอีสานของประเทศไทยได้ เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองนะพอเอาง่ายๆ
เออ
เป็นทางเป็นทางด่วนระหว่างเมือง
ระวังเมืองระวัง
นะพอนะเป็นทางหลวงที่เลี่ยงกรุงเทพมหานครนะพอ เลี่ยงตัวเมืองใหญ่ๆเพื่อจะออกไปทาง เขตนอกของไทยเนี่ยเส้นนี้ก็ถือว่าออกไป จะเชื่อมต่อไปบางปะอินแล้วก็แยกออกไปทางเหนือไปถนนหมายเลขสามสองเสีย แล้วก็ไปถนนหมายเลขหนึ่งพหลโยธินขึ้นเหนือนะพอ
เออ
แล้วก็ไปถนนหมายเลขสองนะที่ไปภาคอีสานเนี่ยนะ ที่ไปโคราชที่ไป
ยังบ่ทันฮอด
สิ้นสุดอยู่หนองคายหึ
ยังบ่ทันออกนอกน้อยๆยังอยู่ยังในอยู่เนาะ
ยังอยู่ในเขตคล้ายๆกับว่าติดกรุงเทพมหานครอยู่ปทุมธานี ปทุมธานีนนทบุรีอย่างนี้นะ ก็ถือว่ายังอยู่ในเขตชานเมืองของกรุงเทพมหานครอยู่ อ่าทางด้านทางด้านซ้ายก็สิไปดาวคะนองไปถนนพระรามเก้าไปเอกมัยเดี๋ยวพอไปเชื่อมต่อเด้ ไปเชื่อมต่อทางอ่าทางด่วนคือกัน ทางด่วนอาจจะไปเป็นทางด่วนแจ้งวัฒนะทางด่วน หลายๆทางด่วนที่เชื่อมต่อกันเฉลิมมหานครจังสิ เขาตรงไปเขาก็สิไปลำลูกกาไปบางปะอินเขาสิไปเนี่ย เบิ้งที่แบบนะทางด่วนเขาสะอาดงามตา แม่เอ้ย
อ่าดี
<laughs>
แล้วนี่ ตัวหนานี่เป็นนั่งนี่เป็นเป็น เส้นทางรถไฟว่าตัวหนา
บ่แม่นเป็นเส้นทางด่วนคือกัน
อ๋อ
เป็นสร้างเส้นทางด่วนที่จะเชื่อมต่อไปถนนพระรามเก้า นะพอนะ บางคนก็อาจจะมาทางข้ามแยก
ออกมา ออกมาได้พอห้าสิบกิโลเลย
ออกมาได้แล้วห้าสิบกิโลออกมาจากสมุทรปราการตอนนี้แล้วห้าสิบกิโล นะ เราจะออกไปทางอ่า
สี่สะพาน
ทางรังสิตนครนายกนะบ่กรุงเทพนะ
สะพานร้อยสี่ ห้าหกเส้นครับนี่เลย
ทางสองสันสามสันเลยเลย
เจ็ดตัวหนาเออ เจ็ดตัวหนา
ไอ้ก่อนแล้วระระดับทางในเจ็ดเซน
เออ
อ่ะ
ระดับทางในเจ็ดเซนมันเหี่ยวกันไปเหี่ยวกันมาได้เจ็ดเซน
เอา สะพานลอยแล้วเจ็ดเส้นแล้วนี่ตึงตึง
อ๋อ
ใกล้มาก
จะน่าละเจ็ดเซนแล้ว
เออ
<laughs>
ว่าโอ้นับนับมันต้องกลัวนั่นแหละ กลัว
ฮะ
เอาตื้อแต่ว่ามีเจ็ดเส้นออกมา
สมมุติว่าให้จะลงนี่จะสิกลับเมื่อสิบ่
ก็ไม่จะไปหรอกเจ้า
อ๋อ ฮะ
จางรถก็ยังมาหันจางอันนี้นะจางรถก็จะจางอะไร
อ๋อ
เออแท็กซี่เขาจะอยู่จะได้มาจะได้เนี่ย
คือใส่ใส่รถบ่ทันเป็นแม่นบ่
เออ จังไง
จากคือว่าเนี่ยนะพี่น้องเอ้ยเราก็คือว่าเราก็อยู่แต่ในบ้านอยู่แต่
ครับ ครับสิว่าไปบ่ได้บ่ได้ไปจนสุด
ฮะ ไปจนสุด
เจอเออจะไปจนสุดเจอเจอปั๊มแล้วใส่มันไปไปหันละทำไม่ขี่รถจักรไปได้ รถใหญ่ไปบ่ได้
นี่พอจะเบิ่งที่ป้ายบอกทางนะ
เออ รถจักรเขาก็บ่แล่นเนาะนี่เนาะ
หืม
เรียนมาได้
เออที่จะว่า
มันแล่นบ่ได้รถรถจักรเพราะว่าเป็นทางด่วนรถที่จะใส่ความเร็ว
มันต้องอยู่เส้นมันต่างหาก
ต้องต้องเส้นนอกถ้าเป็นรถจักรเป็น
อืม
เส้นเส้นนอกว่าแม่นเส้นทางด่วน
มอเตอร์ไซค์ออกข้างนอก นี่ทางหมู่บ้านหรือว่าชุมชนก็เริ่มขยับขยายออกมาเลยได้ไหม จากเมืองใหญ่ๆออกมาอยู่เมืองนอกๆเมืองนอกๆขยายตัวขยายออกมาเพื่อจะขยายความเจริญ
อยู่พี่แล้วมันหากันเว้าแล้วนะแต่ว่าตาแต่มันไกลบ่ทำงาน เอาอยู่จั่งซี้ดีกว่าเพราะอะไรบรรยากาศสด
อืม
อยู่กรุงเทพมันบรรยากาศบ่สดได้มันหลายหลาย
มันมีแต่ตึกนะพ่อ
เออ
ตึกสูงใหญ่
มันหลายหลายมันตึกสูงแหละมันพาให้บรรยากาศมีน้อย คนไปหาอยู่เทิง
นี่นี่ป้ายบอกทางพอจะเบิ่งเนี่ย ด้านซ้ายมือนี่ออกไปลำลูกกา
ไปบางปะอิน
ถนนหมายเลขสามสามหนึ่งสองเลยพอ
ลำลูกกา ไปทางนี้
ออกไปลำลูกกาออกไปสะพานใหม่ นะออกไปทางนี้เนี่ย ลำลูกกา ออกไปทางพหลโยธินเนี่ยพอ
อืม
ถนนพหลโยธินนะในกรุงเทพนะเราเราอาจจะพูดมันขอพาจะไปอยู่
จังหรอไปไปเจอแล้ว
เอาถนนพหลโยธิน <laughs> แล้วก็ออกไปทางลำลูกกาออกไปดอนเมืองได้นะพอ
ไปไปอยู่แต่แบบว่าบ่ค่อยบ่จื้อติพอ
บ่แล้วสร้างว่าแต่มันสิไปจื้อ
บ่เจอ
<laughs> มันหลายมันหลายเส้นหลายบ่จื้อ
นอกจากจะออกไปลำลูกกาได้ไปปราจีนก็ได้เดี๋ยวไปนครราชสีมาก็ไปได้ได้เส้นนี่
มันคือเจ้าจื้อจังซี่นะนี่จื้
แม่น
ก่อนไปเวียงจันทน์จะบ่จื้อข่อยจื้อซั่นนะเออ
อันนั้นแหละอันนั้นแหละเรื่องเล่าเป็นซั่น
เขาเคยอยู่พุ่นตะเฮิงแต่โดนๆผ่านมาก็
อาจจะบ่คือกันเนาะ
คือกัน
เคยมาเคยเคย
เออ
เคยชินบ่คือกัน
แต่ว่า กะกะลงกับพอตุพอตุตวงได้ว่าซั่นซะลงก็เฮ็ดก็เฮ็ดสร้างกับมันลง
มันบอกว่ามันจะมีแยกออกไปให้เราเห็นชัดเจนหมดเลยเด้ ทาง ทางด่วนทางไปทางมา
กรุงเทพอยู่ในนี้เห็นหมด
นี่เบิ่งเอาพอเบิ่งเอาทางนี่ ทางลุงก็เป็นทางลุงก็เป็นถนนอีกแล้วพอ
ฮะแม่นแล้วเออ
อันนี้เราขึ้นสะพานข้ามถนนอีกแล้วเนี่ย
เออแม่นตัวนี้เพราะเขา เขาเกิดทางด่วนเขาเลย
แม่นั่นคือทางด่วน
เพิ่ง
ขึ้นทางข้ามถนนแล้วก็สิทางลงก็จะเป็นถนนอีกทีหนึ่ง แต่ ได้เห็นแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นจะได้เห็นแล้ว
ว่าตื่นเต้นในสาวแบบว่าเออ
<laughs> เปิด ตื่นเต้นฮะ เปิดเพลิน
เนี่ยบ่เคยเห็นเออ
แต่เราบ่เคยเห็นสิ่งที่เราบ่เคยเห็นเนาะ สิ่งที่เราบ่เคยเห็นมันก็มาเห็นหั้นนะ
แล้วก็เห็นไป ตื่นเต้นนี่รอบผลครับไปเห็นวัดเห็นว่าโอ้ยผัก
เออ เออ
บ่อืมคากหลายนะบ่
ย่องย่องย่องที่ใหม่ลายมือเขาเห็นว่าผ่านมานะ
ไปงามเนาะ
อืมเฮ็ดสมฝีมือเนาะพ่อเนาะ
เออ
เออเขาเห็นดีหรอแล้วเขาเห็นได้
ดีเราก็เฮ็ดได้
คนบ่ห่านเห็น
ไว้สิไปเฮ็ดได้
เบิ่งการก่อสร้างแม่เอ้ยจะเบิ่งการก่อสร้างพุ่นนะพ่อ
เออ
อันนี้แหละ
เขาก่อสร้างตลอดเลยว่าทุกเดือนก็มีการก่อสร้างเปลี่ยนแปลงไปตลอดเด้
เออ
ถ้าจะอยู่เดือนนี้จะมาเดือนหน้าจะมาอาจจะมี
เขาเห็นมาอีก
ใหม่ๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยจนเพราะคนเขามันหลายมันมันบ่เพียงพอห้องหาบ่ได้
เป็นการเฮ็ดห้องเพื่อห้องหับเนาะ
เออ
ห้องหับการขยายตัว ขยายเศรษฐกิจเนี่ยขยายพลเมือง
รถหน่อยเขายังขับเป็นมันเนาะ
หน่อยๆกันใด
เนี่ยข้างใน
นะ
<laughs> รถไหนรถไหน
ที่น้อยนี่
ที่ น้อยๆผู้ที่เขาบ้านเท่าไหร่ที่
อ๋อ
พอแล้วมันก็จะกล่าวมาหลอกอยู่นะ เพราะเสร็จมันนอกมันที่นอก
<laughs>
เส้นไผเส้นมัน
เส้นเส้นทางไผเส้นทางมั่นเนี่ยเฮ้ย
มันก็เว้า
ที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ก็ยังย่านเขาขับเลยเขาขับขับ บอมทั้งกลางทั้งกลางเลย
<laughs> ความเร็วความไวก็
เว้า
เออ
ใส่บ่เกินร้อยซาว
ความเร็วความไว
นี่เห็นบ่ฟ้า
พอเราเล่าล็อกอยู่ในเราแปดสิบกว่านั้น
เส้นทางเขาบางทีแหละเฮ้ย ความสะดวกสบายจะเบิ่งนี่ ตื่นตาบ่เนี่ย
เว้านี่มันนี่นี่สบายเสวย น้องว่าจะ
เออ
สบายเสวยได้นี่เป็น
เออสวัสดิ์สวัสดิ์กับปวดจักนะฮะแล้ว
ฮะ
เออ
สว่างเสวยคือแบบจบงามสะดวกสบายเปิดเผยสินะ
เออคือว่า สวยงามแม่นๆนะจ๊ะ
โล่งสินะแม่นโล่งสิเนาะ
เออ
โล่งแบบว่าบ่อึดอัดสิเนาะ
บ่อึดอัดแต่
เออ
บ่อึดอัด
ก็ โล่งใจเฮาหั่นนะเนี่ยไปไสมันก็
เดี๋ยวมันเพียงพออากาศอยู่นี่นะ
อันนั้นเพียงพอเบิด
โอ
เนี่ย้
ก็ถือว่าเกือบห้าสิบกิโลเมตรแล้วเด้อพอ
เออ
ตอนนี้เราจะออกทางออกแล้ว
เอา
ทางออกที่จะไปนครนายก นี่ อันนี้เป็นทางรังสิตนครนายก สิทธิ์ทางฝั่งซ้ายเรือเบียงไปทางฝั่งซ้ายนะพ่อ เขาจะออกไปนครนายกเป็นถนนรังสิต รังสิตนครนายกที่ ออกมาจากกรุงเทพอีกเส้นหนึ่งเรียกว่านะ ที่สามารถไปนครนายกได้บ่ไกลจากกรุงเทพการเดินทางก็ถือว่าสองชั่วโมงไปนครนายกประมาณนะ บนถนนหมายเลขสามศูนย์ห้า ที่เขาจะมุ่งหน้าไป จะมีฝั่งซ้ายก็จะไปรังสิตฝั่งขวาก็จะไปนครนายก
นครนายกนี่แม่นอันแต่ว่าแม่นจังหวัดของเขาเนาะ
ฮะแม่นจังหวัด แม่นจังหวัดนครนายก นี่แหละคือเส้นทางที่ได้พาพอเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยฮะ มากรุงเทพมาเมืองไทยแล้วก็อยากให้พ่อได้เห็นหลายอย่างเนาะโดยที่บาโบเองเป็นคนมักเดินทางก็อยากให้พ่อได้เห็น นี่แหละ ถนนหนทางนี่แหละพ่อเอ้ย <laughs> ไปอีกจักหน่อยนึงไปอีกจักหน่อยนึงก็ฮอดถนนรังสิตนครนายกแล้วนะ
เออ แต่แล้วนครนายกนี่เป็น เป็นงูมันไต่ไปเนาะรักกับแม่เป็นบ่
เอ่อ นครนายกก็ถือว่าออกไปปราจีนได้ ปราจีนบุรี
มันอยู่วางกลางบ่นี่เรื่องนายกนี่ คือว่ามันไปหากับแม่
บอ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 ขแมกับสุรินทร์ บุรีรัมย์นู่นแหละ
เออเป็นบุรีรัมย์ตราดพุ่นเนาะ
แม่นครนายกคนว่ามีคนบอกว่าสลาวผมดิ
มันอยู่วางกลางนี่เนาะ
เออ
อยู่วางกลางอีสานนี่ล่ะ
เอานี่ฮอนแล้วพอฮอนแล้วฮอนแล้วเส้นทางที่ข่อยพาจะมาเบิ่งเด้อพอเด้อ
เพิ่นเนี่ย เขาแล่นเขาแล่นขึ้นทางรถได้ไปบ่นี่
นี่คือฮะ ลงเอาขึ้นเขาสิออกแล้วเขาสิออกไปนครนายกตามเส้นทางที่เขาจะไป นี่คือเส้นทางที่พาจะมาเบิ่งนี่พอ
สี่สิบห้า
นี่คือทางรังสิตนครนายกด้านซ้ายนี่สิไปรังสิต ทางฝั่งนี้ใช่บ่เห็นคลองบ่พอ
เรื่อง ห้องที่ยังเป็นเนาะ
อ๋อคลองรังสิต โอ้เบิ่งเอาถนนหนทางฝั่งนั้นไปรังสิต นี่นี่พอมีเส้นแดงๆจะเบิ่งเนี่ย
เออ
จะเคยเปิดยังล่ะ
เขาเห็นเพื่อให้เขาเขาค่อยๆทางโค้ง
อ๋อ <laughs> ซ้ำนั่นแล้วซ้ำนั่นแล้ว
เออ ทางเขาเรียกว่าเส้นทางสีเหลือง
อ๋อฮอดแล้วฮอดแล้วแม่เอ้ยฮอดแล้วเอาละพี่น้องฮอดแล้วก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนะฮะจะเดินทางต่อพาพอไปวัดเนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่มาคลิปของบาวโบพาพ่อแม่ เที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ
โซล่า
ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆสนับสนุนบาวโบโดยการมากดขามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะสำบายดีพี่น้องสวัสดีครับสำบายดีแม่
สบายดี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 
ไปแล้วพอไอ้พูดน่าเห็นบอกว่าเขาลงมาจากทางด่วนที่บอกพอนะ เขาลงมาจากทางด่วนที่บอกนะ
ฮะ
ทางด่วนอยู่ด้านบน
ไทยแลนด์สี่สิบห้า ไทยแลนด์